ก็ขอบคุณนะคะที่คอยกดไลค์แล้วก็คอยติดตามหนูค่ะที่สโมสรก็บอกว่าโอ้แบบว่ายอดวิวในช่องของเขาเนี่ยเยอะขึ้นมากเลยขอบคุณมากๆนะคะ
วันนี้สาวไทยของเราในลีกเกาหลีใต้มีการแข่งขันค่ะ โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้โคโววีลีก 2023 ถึง 2024 ทีมไฮพาร์ทของสาวโมเมธนชาสุขสดจะพบกับทีม AI Pepper ทั้งสองทีมแข่งมาแล้วค่ะ คนละนัดปรากฏว่าแพ้ทั้งคู่ ทีมไฮพาร์ททีมของสาวโมเมนัดที่แล้วแข่งกับพิงค์สไปเดอร์ทีมโมเมเป็นฝ่ายพ่ายไป 0-3 เซตค่ะ ในขณะที่ AI Pepper พ่ายให้กับ Hyundai Hillstate ของวิภาวีไป 1-3 เซตเช่นกัน สาวโมเมของเรานัดที่แล้วค่ะ เจอกับพิงค์สไปเดอร์ทีมของกัปตันคิมยองคยอนทำไปถึง 6 คะแนน ในนัดนี้เธอน่าจะโชว์ผลงานได้ดีกว่านัดที่แล้วค่ะสถิติการพบกัน 10 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีม เป็นทีมไฮพาร์ททำผลงานได้ดีกว่าเอาชนะ AI Pepper ชนะไปถึง 8 ครั้งค่ะ ในขณะที่ AI Pepper ชนะได้เพียง 2 ครั้งเท่านั้น แต่นัดนี้ค่ะแข่งในบ้านของ Pepper ทีมไฮพาร์ทของสาวโมเมจะเอาชนะเสียงเชียร์และแรงกดดันของเจ้าบ้านได้หรือไม่มาลุ้นกันค่ะ คู่นี้แข่งเวลาดีค่ะ 17 นาฬิกาทีมไฮพาร์ทของสาวโมเมธนชาสุขสดพบกับทีม AI Pepper รับชมได้ทางช่อง YouTube ค่ะ BUSIM ค่ะ หรือช่องทางธรรมชาติอื่นๆ 17 นาฬิกานะคะ เลิกงานแล้วมาร่วมเชียร์สาวโมเมกันค่ะ ให้คว้าชัยชนะในนัดแรกของลีกเกาหลีใต้ฤดูกาลนี้กันค่ะ แมตช์นี้แอดว่าต้องมันแน่ๆค่ะ ทั้งคู่ต้องการชัยชนะในแมตช์นี้เป็นแมตช์แรกด้วยกันค่ะ AI Pepper แข่งในบ้านก็ต้องการชัยชนะในขณะที่ High Pass เองต้องการกู้ชื่อเสียงของทีมตัวเองกลับมา และแน่นอนค่ะ ใครจะได้เปรียบใครจะเสียเปรียบ High Pass จะย้ำแค้น AI Pepper ได้หรือไม่ เรามาตามเชียร์กันค่ะ คลิปนี้แอดมาบอกข่าวแค่นี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า เอาละค่ะ ใครฟังมาถึงตอนนี้แอดกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังและพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ